สวัสดีครับ เมื่อประมาณในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้รีวิว ROG Zephyrus G15 ตัวใหม่นะครับ ที่ได้ใช้ CPU ของ AMD Ryzen รหัส 4000 Mobile ไปนั่นเองนะครับ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่คนถามถึงมาไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ว่าเปิดตัวช้ากว่านะ ก็คือตระกูล TUF Gaming นั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว AMD รหัส 4000 เนี่ย ก็จะมีในรุ่น TUF Gaming ด้วยนะครับ กับ TUF Gaming A15 ตัวนี้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
จุดประสงค์และการวาง segment ในตลาดมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับ ROG แล้วก็ TUF Gaming ROG เนี่ยก็แน่นอนนะครับไม่ได้เน้นเรื่องความคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ว่าก็เน้นเรื่องดีไซน์การออกแบบและงานประกอบประสบการณ์ใช้งานของตัวเครื่องที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับส่วนถ้าคุณมองหาเรื่องความคุ้มค่า เน้นเรื่องสเปคมากกว่าเรื่องดีไซน์แต่ก็ดีไซน์เอาจริงมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตัวนี้นะครับก็ TUF Gaming น่าจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า ROG นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือ TUF Gaming A15 ในรหัส FA506IU เป็นยังไงมาดูกันต่อ เรื่องดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มันก็ยังคงให้กลิ่นอายความเป็น TUF Gaming เหมือน gen ที่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณดูการออกแบบดีๆแล้วเนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหลังตรงนี้ที่คราวนี้มีการเอาอลูมิเนียมทั้งแผ่นมาติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าดูเป็นโน้ตบุ๊กระดับพรีเมียมนะครับ มีโลโก้ TUF อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีโลโก้ ASUS บริเวณฝาหลังแล้วนะคราวนี้ แต่ว่าต้องตินิดนึงนะ ไอ้ฝาหลังตรงนี้มันเป็นรอยนิ้วมือและรอยขนแมวได้ง่ายนะครับ ผมแค่เอาเล็บข่วนบางๆเห็นไหมมันก็เป็นรอยขึ้นมาแล้วอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่ารอยตรงนี้มันสามารถทำความสะอาดได้โดยง่าย แค่คุณเอาผ้าหรือเอามือถูออกไปก็ออกแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรักษาความสะอาดกันนิดนึง เพราะว่าถ้าคุณไม่รักษาความสะอาดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นรอยได้ง่ายพอสมควรนะครับ คอนเซปต์อีกอย่างเลยของ TUF Gaming เนี่ยก็คือเรื่องความแข็งแรงแล้วก็ความแข็งแกร่งความทนทานนะครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นเมนบอร์ดแล้วนะครับ ตัวนี้ยังคงใช้มาตรฐาน MIL STD 810H อยู่นะครับ แต่ว่างานประกอบโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันดูแน่นกว่าตัว FX 505 ใน gen ที่แล้ว สีตัวนี้น่าจะเป็นสี Fortress Grey นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่สีเงินอ่อนหรือว่าเงินเข้มนะ จะมีอมฟ้าๆเล็กน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าคุณควรจะไปดูตัวจริงนะครับ มันเป็นสีที่ดูในกล้องไม่น่าจะนึกออกว่ามันเป็นยังไง Dimension ของเครื่องนะครับอยู่ที่ 359.8 คูณ 256 คูณ 22.8 ถึง 24.7 มิลลิเมตรในจุดที่หนาที่สุด น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ 2.3 กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็อะแดปเตอร์ประมาณ 500 กรัมกว่าๆ โดยรวมแล้วก็ยังพกพาได้นะ ไม่หงุดหงิดแต่อย่างใด เปิดเครื่องมาดูภายในกันนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีติ่งยื่นออกมาเล็กน้อยทำให้เวลาคุณจับเนี่ยมันเข้ามือและมันสามารถเปิดเครื่องได้ง่าย ไม่ต้องเอาเล็บแทรกเข้าไปแต่อย่างใดนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะฮะจะเห็นว่ามันยังคงมีเว็บแคมอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ากรอบจอมันจะบางมากแล้วก็ตามนะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด 15.6 นิ้วตามแบบฉบับของ Gaming Notebook ขนาดกลางทั่วๆไปนะครับ ด้านล่างนะฮะยังคงมีโลโก้ ASUS อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ texture ส่วนใหญ่ยังคงเป็นพลาสติก ความละเอียดยังคงเป็น Full HD 1920 คูณ 1080 เหมือนมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ refresh rate ตัวนี้อยู่ที่ 144 Hz นะครับ พร้อมเทคโนโลยี Adaptive Sync เวลาคุณขยับเมาส์อะไรอย่างเงี้ย คุณก็น่าจะรู้สึกแล้วนะครับว่า 144 Hz มันลื่นกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่ 60 Hz อยู่พอสมควร เวลาเล่นเกมอย่างเช่นพวก CSGO หรือว่าเกมอะไรก็ตามที่คุณต้องการสะบัดเมาส์ไวๆเนี่ย คุณก็ได้ประโยชน์จากมันอยู่พอสมควร เพราะว่าภาพมันจะไม่ฉีก และภาพมันจะไม่ขาด มันจะลื่นไหลเป็นธรรมชาตินั่นเองนะครับ ต่อมาเลยก็คือเรื่องความเที่ยงตรงของสีนะครับ ตัวนี้ผมก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่ามันพอใช้ได้นะครับ มันอาจจะยังไม่โปรถึงขั้นที่คุณจะเอาไปแบบแต่งภาพแล้วสีไม่เพี้ยนอะไรอย่างนี้ 100%นะครับ อีกอย่างเลยก็คือเรื่องความสว่างนะครับ ตัวนี้ผมอยู่ในสตูดิโอนะครับ ผมถมความสว่างสูงที่สุดแล้ว มันก็เรียกได้ว่ายังถือว่าสว่างไม่ค่อยพอ ยังต้องมีจังหวะที่ต้องเพ่งบ้าง ส่วน panel เองมันก็เป็น IPS นั่นแหละครับ มุมมองอะไรต่างๆ มันก็ยังถือว่ากว้างอยู่ เวลาคุณมองด้านนี้ มองด้านบน มองด้านล่าง มันก็ไม่มีการ shift หรือว่าสีที่เพี้ยนไปจากเดิมแต่อย่างใด ส่วนการพับของจอเนี่ยพับได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับมาตรฐานนั่นแหละฮะ ขยับลงมานะครับ ตรงนี้มีโลโก้ TUF Gaming แล้วก็ช่องสำหรับการดูดอากาศอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ลำโพงนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกไฟสถานะต่างๆ แบต power SSD หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม power จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ผมว่าดีนะ เพราะว่ามันแยกกับโซนที่เราสามารถไปลั่นโดนได้อย่างชัดเจนนะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นแบบ full size เลยนะครับ มีทั้งตัว numbers key แล้วก็ arrow key แบบที่เป็น layout มาตรฐานด้วยเช่นกันนะครับ RGB เนี่ยมันจะเป็นแบบ one zone ก็คือมันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับ เวลาคุณปรับอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องปรับทั้งแผงนะครับ ไม่สามารถแยกแต่ละปุ่มได้ แต่คุณจะเห็นว่า WASD เนี่ยมันจะมีปุ่มที่ออกแบบมาพิเศษกว่านิดนึงนะครับ ก็คือปกติมันจะเป็นสีดำแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นสีใสๆเวลาคุณก้มลงมามองเร็วๆเนี่ยจะได้หาคีย์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง feeling การพิมพ์ของตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยผมก็ยอมรับนะครับว่ามันดีกว่า Gaming Notebook ตัวอื่นอยู่พอสมควร เพราะว่าระยะการกดเนี่ยมันลึกตัวนี้มันอยู่ที่ 1.8มิลลิเมตรนะครับลึกกว่า gen ที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเวลาคุณพิมพ์งานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่เมื่อยนะครับเวลาเล่นเกมเป็นระยะเวลายาวๆ กระแทกปุ่ม WASD เข้าไปหนักๆ มันก็ไม่ได้มีการกระแทกตัว body ของตัวโน้ตบุ๊กมากมายแต่อย่างใด ส่วนบริเวณข้างๆ Touchpad เนี่ย texture มันยังเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่ามันออกแบบมาให้คล้ายๆกับ brush อลูมิเนียมนะครับ วางแล้วก็รู้สึกสากๆมือเล็กน้อย ซึ่งก็ดีนะครับ ผมไม่ชอบเวลาแบบบางทีมันลื่นๆ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีแต่อย่างใดนะครับ Touchpad เองก็เป็นขนาดกลางนะครับ ไม่สามารถกดลงไปได้นะ เวลาคุณจะกดเนี่ยคุณต้อง tap หรือว่าคุณต้องกดปุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มคลิกแบบนุ่มนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยความแม่นยำก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเป็น Windows Precision นั่นเอง I/O รอบตัวกันบ้างนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้มันจะมีช่องสำหรับ DC in ก็คือเสียบปลั๊กอยู่นะครับ เวลาเล่นเกมผมแนะนำให้เสียบคาไว้นะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่เต็มที่นะครับ พอร์ต LAN RJ45 Gigabit นะครับ HDMI USB Super Speed Type A 2 ช่องนะครับ USB Type C พร้อม DisplayPort และความเร็ว 10 Gigabit นะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าให้ฟีเจอร์นี้มาก็ถือว่าดีนะครับ สุดท้ายแล้วจะเป็นช่อง 3.5 หูฟังและไมโครโฟน combo ส่วน I/O ฝั่งขวาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ยกเว้น Kensington Lock แล้วก็ USB Type A แบบ 2.0 นะครับ ช่องนี้ผมแนะนำให้เสียบเมาส์อย่างเดียวพอนะครับ ถ้าอยากจะโอนถ่ายไฟล์อะไรอย่างเงี้ยควรจะไปใช้ Super Speed ที่ฝั่งซ้ายมากกว่า เรื่องลำโพงเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มีการยิงออกเฉียงๆข้างๆนิดหนึ่งนะครับ เสียงคุณภาพเป็นยังไง ถือว่าพอทำได้นะครับ อยู่ในระดับมาตรฐานของโน้ตบุ๊กนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าตระกูล ROG นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากมายหรอก แต่ถ้าคุณอยากได้เสียงที่มันดีหน่อยเนี่ยผมแนะนำว่าไปต่อหูฟังนะครับ ตัวนี้มันมีระบบ DTS:X Ultra นะครับ สามารถจำลองไอหูฟังธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยให้กลายเป็นหูฟังอารมณ์แบบ 7.1 Channel ได้แบบโอบล้อมอะไรอย่างนี้มากขึ้นนั่นเอง สเปคตัวนี้นะครับจะแตกต่างกับตัว Zephyrus G15 ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้อยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวนั้น CPU ที่ใช้จะเป็น 4800 HS นะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็น 4800 H เฉยๆ ไม่มี F นะครับ สเปคโดยรวมอะไรเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันแค่เรื่องค่า TDP ตัวนี้ 45 วัตต์ แล้วก็ตัวนั้น 35 วัตต์นะครับ ค่า TDP แตกต่างกันมันสำคัญมากไหมจริงๆ มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกันมากมายนะครับ เพียงแค่เรื่องความร้อนปล่อยออกมาอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า body ตัวนี้มันใหญ่กว่าการระบายความร้อนอาจจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย 8 core 16 thread เหมือนกันนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าโน้ตบุ๊ก 8 core 16 thread นี่ตัดต่องานสบายบือ แล้วก็ค่าสัญญาณนาฬิกานะครับ ตามสเปคเนี่ยสูงสุดมันบอกว่า 4.2 นะครับ แต่ผมใช้งานลองดูมันขึ้นไปเกิน 4.2 เกือบเกือบ 4.3 ก็มีเห็นเหมือนกันนะครับ ส่วน codename ตัวนี้ Renoir 7 นาโนเมตร เป็น Zen 2 ตามแบบฉบับของ AMD Gen ใหม่เลยฮะ และ Memory นะครับ ตัวนี้ให้มา 1 แถวนะครับ เป็น8 gig bus 3,200 นะครับ แต่ว่า CL มันจะสูงนิดนึงก็คือ CL 22 นั่นเองนะครับ ผมแนะนำนะ คุณอาจจะไปหา 8 gig อีก 1 ตัวที่มัน bus เท่ากัน CL เท่ากันเนี่ย มาใส่อัปเกรดเป็น 16 gig น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะครับ ผมเชื่อว่า CPU ตัวนี้พลังมันค่อนข้างเหลือนะครับ ถ้าคุณได้ RAM บวกเข้าไปอีก8กิกเนี่ยการตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าน่าจะทำได้ดีมากขึ้นพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าคุณใช้ไม่ถึง8กิกอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องอัปเกรดอะไรแต่อย่างใดนะครับสุดท้ายแล้วการ์ดจอนะครับบนตัวมันเองมันก็มี AMD Radeon Vega อยู่นะครับในกรณีที่คุณต้องการใช้งานทั่วๆไปอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ในเรื่องการประหยัดพลังงาน แต่ว่าถ้าคุณเล่นเกมเนี่ยมันจะสับไปเป็น GeForce GTX 1660 Ti 6 GB นะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ 160 Ti Max Q เหมือนตัว Zephyrus G15 นะครับแต่เป็น 160 Ti Max P เป็นรุ่นเวอร์ชันธรรมดา และยังมีการ overclock มาจากโรงงานด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการ์ดจอตัวนี้จะแรงกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นอยู่พอสมควร มาลองทดสอบประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะโปรแกรม 3D Mark ที่ผมใช้หากินตลอดเลยนะครับ Time Spy ทำได้ที่ 5,900 คะแนนนะครับ Fire Strike 13,728 แล้วก็ Fire Strike Extreme 6,890 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสูงกว่าตัว Max Q อยู่พอสมควรนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ Max Q ก็คือมีการกินพลังงานมากกว่า อาจจะปล่อยความร้อนมากกว่า ความแรงก็มากกว่าเช่นกัน แถม overclock เข้าไปอีก ลองเล่นเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกเลยก็คือ Red Dead Redemption 2 นะครับ เกมนี้เป็นเกม Open World ที่กินสเปคอยู่มหาโหดเหมือนกันนะครับ ปรับไว้สูงสุดเลยนะครับ ก็คือ Highest หรือว่า Max นะครับ ฝั่งขวา Favor Quality Full HD นะครับ เฟรมทำเฉลี่ยได้ประมาณ 40.38 นะครับ น้อยครั้งนะที่โน้ตบุ๊กจะสามารถเล่นได้โดยไม่กระตุก แต่ว่าตัวนี้สามารถทำได้นะครับ เกมต่อมาก็คือ Shadow of the Tomb Raider นะครับ patch ล่าสุดนะครับ ปรับสูงที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าไม่มี DXR ไม่มี DLSS นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ RTX มันเป็น GTX นะ ตัวนี้ทำเฟรมเฉลี่ยที่ 64 เฟรมนะครับ ลื่นสบายบือนะฮะ ส่วนเกมสุดท้ายก็คือ Far Cry นะครับ ตัวที่แล้ว Zephyrus G15 ผม test ไม่ได้เพราะว่าเข้าเกมแล้วเด้ง ตัวนี้มันก็ยังคงเด้งเช่นเดียวกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับตัว CPU AMD Ryzen 4000 หรือเปล่า SSD นะครับ ตัวนี้ให้ของ Kingston มานะ Format แล้วเหลือ 460 กิกนะครับ ความเร็วก็ NVMe แน่นอนนะ อย่างที่เห็นเลยว่าค่า read เกือบเกือบ2กิกนะครับ แล้วค่า write เกือบเกือบ1กิกนะครับทำได้ดีนะ แต่จะบอกไว้ก่อนคุณสามารถอัปเกรดได้นะ เพราะว่ามันมีอีกช่องหนึ่งเนี่ยเป็น M.2 โล่งมานะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคุณมี hard disk 2.5 SSD 2.5 ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ มีว่างอีกอย่างละช่องนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าคุณอัปเกรด SSD หรือว่า hard disk แบบ 2.5 เข้าไป น้ำหนักตัวเครื่องก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน อุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่รองข้อมือปุ่ม WASD หรือว่าบนตัวคีย์บอร์ดไม่ได้มีความร้อนออกมาแต่อย่างใดนะครับ จุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยจะเป็นจุดบริเวณใต้หน้าจอเหนือคีย์บอร์ดนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าตรงนี้มือเราไม่ได้จับอยู่แล้ว แต่อุณหภูมิของ CPU เนี่ยใน Hardware Monitor ผมแอบงงอยู่นิดนึงนะครับ ตัวที่แล้ว Zephyrus G15 ผม test ไปแล้วไม่มีโชว์ ตัวนี้ก็ยังคงไม่มีโชว์เช่นเดียวกัน ต่อมาจะเป็นการตัดต่อวิดีโอนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้คือ DaVinci Resolve 16 นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีที่ฟีเจอร์เยอะมากๆนะครับ แต่มีข้อเสียเลยก็คือกินสเปคพอตัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าทั้งการ preview ทั้งการ render ในช่วงของ Effect แล้วก็การ Export เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง การ preview นะครับบนไทม์ไลน์สามารถทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้เรามีการใส่เอฟเฟกเข้าไปเล็กน้อยนะฮะจะเห็นว่ายังลื่นไหลอยู่ การใส่ Element นะครับก็จะเห็นว่าลื่นไหลนะครับในบางจังหวะอาจจะมีกระตุกบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหม ก็ยังถือว่าพอทำงานได้อยู่ Export ไฟล์ 2 นาที 16 วินะฮะ ความยาวไฟล์ MP4 Quality ดีที่สุด มีเอฟเฟกมี Element แล้วก็มีการใส่ Transition ครบถ้วนนะครับ ย้อมสีด้วยเช่นกันนะทำเวลาแค่ 2 นาที 42 เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ เกือบเกือบจะเท่า real time เลยทำได้ดีมาก สรุปเลยนะครับ กับราคา 32,990 ตัวนี้ตลาดแตกนะครับ ไม่ต้องมีอะไรให้พูดกันแล้วนะครับ 33,000 เดี๋ยวนี้คุณได้ CPU ที่มันแบบแรงพอๆกับ Desktop แล้วนะครับ 3700X มี i นะฮะ แล้วก็การ์ดจอ 1060 Ti สมัยก่อนถ้าโน้ตบุ๊กที่มันเป็น segment ประมาณนี้สเปคประมาณนี้ก็น่าจะมี 40,000 ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ความคุ้มค่ามันก็คุ้มค่ากว่าตระกูล Zephyrus แต่ว่าการประกอบงานประกอบต่างๆ ก็อาจจะพรีเมียมไม่เท่า แต่ถามว่ามันขี้เหร่ไหม มันก็ยังดูดีในระดับกลางถึงสูงของ Gaming Notebook ในกลุ่มราคาเดียวกันอยู่ดีนะครับ อื่นๆแล้วก็ไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับ คุณจะเอาไปเล่นเกมมันก็สบายๆนะครับ มันจะเป็นเกมใหม่เกมเก่า เอาไปตัดต่อวิดีโอ CPU ระดับนี้ก็เหลือเฟือนะครับ เพียงแค่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะเพิ่มก็คือไปใส่ Memory ให้เป็น 16 กิกเท่านั้นก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณงบเหลือใส่ 32 ก็ไม่มีใครว่านะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ IT หรือ Product ตัวที่รีวิวไปในวันนี้นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันได้เลยนะครับ ใน Facebook Group IT Talk by OverclockZone ลิงก์เลยนะครับ facebook.com/group/oczone ฮะ